สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตไข่นกกระทาที่ฟักกัน นับจากวันนี้ก็ ตั้งแต่วันลงฟัก ถึงวันนี้ก็10 วัน เราจะมากลับไข่กัน แล้วมาทดลองส่องไข่เชื้อกันนะครับ เราจะมาเอาไข่ออกจากกล่องฟักกัน ถาดที่1ครับ ถาดที่2ถาดที่3แล้วก็ถาดที่4เราจะกลับไข่ โดยการใช้มือ ลูบไป ให้ไข่มันขยับเขยื้อน เปลี่ยนรูปแบบ ทำให้ครบทุกถาด ถ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติ ก็จะสะดวกขึ้น แต่ว่ามันก็ใช้งบประมาณสูง ในการซื้อตู้ฟัก ตู้ฟักแบบประหยัดก็เราก็ต้องกลับมือ ใช้เวลาไม่เยอะ แป๊บเดียว เดี๋ยวต่อไปเรามาส่องไข่เชื้อกันครับ โอเค ไข่เชื้อเราจะส่องผ่านแสง แฟลชโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องใช้ความมืดนิดนึง ผมจะสุ่มนะครับ เอาเป็นถาดที่1ดูก่อน จับสุ่มขึ้นมาเลย มีเชื้อนะครับ แบบนี้ มันทึบๆ โอเค ถ้ามันไม่มีเชื้อมันก็จะใสสว่าง มองเห็นข้างใน แต่นี่มีเชื้อนะครับ เชื้อเดินดี ไข่ก็ทึบ เดี๋ยวลองฟองต่อไปดู สุ่มครับ สุ่มเป็นที่ๆไป นี่แบบนี้ครับไม่มีเชื้อ แบบนี้เราต้องเก็บออกเลยนะครับ10 วันแล้วเชื้อไม่เดินแบบนี้ ฟักไม่เป็นตัว สุ่มอีก
别看打字一开始就
อัน
实在有些尴尬。林先生
นี้ผ่านทึบนะครับไม่ใส
一开始就遇见，那也只能说
ถ้าลูกใสจะเป็นแบบนี้ เราจะมองเห็นแบบนี้เลย โอเค สุ่มอีกครับ เนี่ยลูกนี้ผ่าน สุ่มอีกครับผมจะสุ่มสัก 5-6 ฟอง แบบนี้ผ่านนะครับ มันก็ต้องมีมั่งที่เชื้อไม่เดินเชื้อตาย สุ่ม นี่ก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวลองตะกร้าอื่นดู เอาตะกร้านี้มั่ง สุ่มมาเลย
只要能经过强暴测试，必能得到别人的大弟子接受我们的系统问题。到时候你们也能够
ผ่านไหมครับ
希望如此。
ผ่านครับ นี่แบบนี้ไม่ผ่านนะครับนี่แบบนี้ไม่มีเชื้อครับเราต้องเก็บออกไปเลย เสียเวลาฟักเฉยๆนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆเบื้องต้น เดี๋ยวผมจะเอา ไข่ใส่ในเครื่องฟัก ต่อครับ ครับ เสร็จแล้วผมก็เอาไข่ใส่ในกล่องฟักไว้คืนละ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกสัก6วันนะครับมันจะครบกำหนดการแตกฟัก ของลูกนกกระทา เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็รบกวนฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อีก6วันครับ ขอบคุณมากครับ